สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ จะเป็น EP ที่ 374 แล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องนะคะมาให้รับชมหลายรายการเลยนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เลยนะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับพี่ลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS ฟรีเลยนะจ๊ะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะไปรับชมพระรายการที่ 1 กันเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 2 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 3 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 4 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 5 นะจ๊ะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 5 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 6 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 6 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 7 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 8 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 9 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 9 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 10 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 10 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 11 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 12 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 13 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 14 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 15 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่15นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่16นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่16นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่17นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่17นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่18นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่18นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่19นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่19นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่20นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่20นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่21นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่21นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่22นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่22นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่23นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่23นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่24นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่24นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่25นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่25นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่26นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่26นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่27นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่27นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่28นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่28นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่29นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่29นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่30นะจ๊ะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่30นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่31นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่31นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่32นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่32นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่33นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่33นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่34นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่34นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่35นะจ๊ะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่35นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่36นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่36นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่37นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่37นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่38นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่38นะคะ ฮัลโหล ว่า เสียเหรอ ก๋วยเตี๋ยวเสียเหรอ อ่า ยังไม่เสร็จเลย10 โมงอะไรเจอกัน อ่า ต่อไปจะเป็นรายการที่39นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่39นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่40นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่40นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่41นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่41นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่42นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่42นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่43นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่43นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่44นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 45 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 46 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 47 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 48 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 49 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 50 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 50 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 51 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 51 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 52 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 52 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 53 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 53 นะคะ โอเคนะคะ ก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับพี่ลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS ฟรีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอจบ EP ที่ 374 จ้า